สวัสดีพี่น้องทุกคน
มันหนังกอไฟน่ะกระโดด
เนี่ย
วันนี้ผมพามาดูกับชีวิตที่น่าสงสาร
ตลอด
ตัวน้อยๆดูเงาะขาดความอบอุ่นแล้ววะพี่น้องเอ้ย แม่หนูอยู่ไหนลูกเอ้ยดูนี่เจ้าก็แม่ทิ้งตั้งแต่ยามไหนลูก เงาะเห็นคนเงาะก็มาเพียกับคนนี่คือคนดูแลเนาะนี่ อืมดูแลมาจากกี่ปีแล้วครับนี่บ่อนี่
ประมาณเกือบยี่สิบไปแล้วมั้ง
โอ้เกือบยี่สิบปีแล้ว
จ้ะ
ตอน
ตั้งแต่อันเก่า
ตอนแรกเนี่ยมันมีหลายมันมีหลายไหมนี่ตรงนี้
หลาย อันนี้มันมันมันรุ่นนี้มันออกมายังไม่หลาย
โอ
มันออกมาแบบเอง
้
สามสี่สิบตัวอย่างงี้เองกำลังเลี้ยงพอจะใหญ่ก็ตายหมดอย่างงี้
จ้ะ โอ้ สรุป
อันนี้
อีหลาน้อย
แล้วนี่ หมาอ่ะน้อง น้องสุนัขที่เขามาอยู่ใน แถวบ่อขยะนี่
อีหลาเอ้ย
มีมี มีประมาณกี่ร้อยตัวนี่ก็ว่า
อีหลา อีหลาจิรอดไหม เออ
มันจะมีเป็นจุดเป็นจุดของมันยี่ไม่ต่ำกว่าอี
มันอยู่ทีละกลุ่มกลุ่มใครกลุ่มมัน
ทีละกลุ่มน่ะ
อืม
กลุ่มนอกมันอยู่ทุกจุดน่ะโอ้ไม่แม่นจะเป็น
โอ
เกือบเป็
้
พันไปนี่
นร้อย
เป็นพันเลยนี่ก็ว่า
เกือบร้อย
ปาดไข่
ก็มันเป็นจุดเป็นจุดของมันมันอยู่
อืม
คุณ
เป็นจุดเป็นจุ
อยู่
พี่เอาหนูไปอยู่น้ำเด้
ดเลยน่ะ
อยู่ทั่วป่านี่เลยว่าซั่นน่ะ
อ
จ้า
ป่าเลย
ทั่วป่าบริเวณนี่
ในป่าขอบขอบนี่
โอ้ในป่าขอบๆที่เหลียวเห็นนี่แม่นหมดนี่นี่
แต่ก่อน จ้ามดเลยแม่นมดมันอยู่ไกลๆ
อยู่ในป่านี่
โอ้นู่น
ด้วยเลย
บางทีก็ไปหากินไกลๆ
นู่นเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ้ย
แต่ก่อนฉันจะเอาน้ำมาเป็นจุดในป่าน่ะ
เคลียร์ย่อมเคลียร์แย่
จ้า
เป็นจุดเป็นจุดของมันอันนี้ฉันเลยเอามาลงแต่บ่อขยะอย่าง
กิน
อืม
เดียว
จ้าจ้า
คนดูแลก็เอามา
โอ้เป็นพันเลยที่นี่เงาะได้กินได้กินได้อยู่ยังไงนี่ไม่มีใคร
มันก็กินอยู่อย่างงี้เลย
โอ้เงาะได้มากินบ่อบ่อขยะที่เขามาทิ้งนี่นี่
โอ
จ้า
บ่ขยะเดิน
้
โอ้แล้วก็
โอ้ไม่นะนี่น่ะ
คนเอามาให้ได้
อืม
และยามแล้งที่ยามแล้งที่เขาไม่มีน้ำ
แม
นี่มี
่
นี่แหละฉันถึงอยากได้รถใสจะคันฉันจะได้เข็นมา
มีแต่นาใช่ไหม
แม่
โอ้นี่
อันนี้ รถก็ไม่มีแล้วอะไรก็ไม่มีแล้วก็ยากในทีนี้
อืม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 
หน้าแรง
บางทีน่ะต้องหิ้วมานะสองคนผัว
เฉพาะหน้า
ต้องหิ้ว
เมียน่ะ
แรงนี่นะโอ้
มานี่ เฉพาะหน้าแล้งเนาะ
มันเอามาให้ตลอดนะหน้าแรงน่ะ
อืมอืมอืม
อืม
ไอ้นั่นก็แบกมาทีละสี่แกลลอน
เออมีความสุขละ
ได้ได้จะก็ช่วย
เออมีความสุข
โอ้ลุงนี่
บ้าน
จ้า
ตั้งแต่บ้านมาบ่อขยะนี่ประมาณสามโลนี่ไม่ใช่
เนี่ยพี่น้องเอ้ยคือ คือปัญหาจักใครเอามาปล่อยนักหนาเนาะกินแล้ว
ไม่ถึงหรอกประมาณจักกิโล
มันมาเอง
กว่าๆนี่
โอ
มันมีขยะมันก็ค่อยๆค่อยๆ
กิโล้กว่าๆนี่แบก
จ้า
มาของมันเอง
แบกน้ำมาแต่บ้านมาให้หมาเป็น
โอ้พ่อ
แต่แต่มีเอามา
กิโล
จ้า
ทิ้งคือกัน
อืม
นี่
มีเอามาปล่อยคือกัน
เอามาปล่อยบางทีน่ะฉันด่าตัวกับคนตลาดน่ะฉันยังเห็นมันอยู่ขายของอยู่กับตลาดอยู่เลย
อืม
ฉันว่าอีนี่มันมาทำไมอยู่ตรงนี้เอาลูกหมามาปล่อย มึงรู้ไหมว่าคนที่เขาเลี้ยงน่ะเขาลำบากขนาดไหนลำบากย้อนอะไรไอ้เรื่องกินน่ะมันไม่ลำบากแต่เรื่องน้ำน่ะมันลำบากฉันว่ายัง
เรื่องเรื่องน้ำเนาะ
มันกินได้อยู่แต่
คะนี่ตัว
อืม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 
เกาะไปกินน้ำกันไหนล่ะ
ฟังก็จะวิ่งไปอ่างหมู่หกน่ะมันซ้ำไหนแต่นอกๆน่ะมันจะไปอ่างหมู่หก
อืม ถ้า ถ้าว่าตัวเขาโตแล้วเขาก็จะรู้ไปเนาะ
จ้า
อืม
นี่มัน
ถ้าไอ้ตัวน้อยๆยังยังยังประเภทตัวน้อยๆอย่างงี้หมดสิทธิ์เนาะนี่
ไปไม่ได้หรอกมันอดน้ำตาย
ไปบ่ได้กินน้ำ
อด
ก็มี
ก็ตายแล้ว
อดน้ำตาย
ก็ไอ้
อดน้ำตาย
เนาะ โอ
ไอ้ที่เห็น้เห็นที่นอนนอนอยู่นี่น่ะ การพันฉันเลี้ยงเขามันมาตั้งแต่แต่น้อยๆที่มันอยู่ตามอย่างนี้นะ
โอ้นี่เขาเรียกว่าคือคือคือความผูกพัน
จ้ะ มัน
เลี้ยงต่อเนื่องเลย
เนาะ
อันตายก็
มันเลยแม่มันไป
จ้ะ
อันตายก็คือตาย
บนไม่ถูกดอก
อือตายไป
อันเกิดก็คือเลี้ยง อย่างนี้น่ะ
อ๋อ นี่คืออื
เลี้ยงไปตามมีตามเกิดน่ะ
ม
แก้อักเสบแก้
ประมาณ
มัดหมาอู้แต่ก่อนฉันเปลือง
แหม ประมาณพันกว่าตัวพี่น้องเอ๋ยนี่เดี๋ยว
มันอยู่เป็นจุดเป็นจุดเนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องเอ๋ย ผม ผมถ่ายดูกับ กับชีวิต
ถ้าจะอยากถ่ายต้องมาตอนช่วงเช้าเช้ากับตอนค่ำ
ในบริเวณนี้ครับนี่ นี่เป็นป่า
วิ่งเนาะ
เป็นป่าทำเลที่กว้างกว้างครับ
โน่นอย่างนี้มันจะลบ
บอกว่าอยู่ในป่านี่ นี่ นี่ตอน ตอนนี้มันแดดเนาะ ตอนที่ผมมาถ่ายทำนี่ นะครับ พี่น้องเอ๋ย นี่คือชีวิตของ
เอ้ยอยากใครอยากสงเคราะห์ก็ช่วย
อืม
ซื้อรถเข็นให้จักคันตรา
อืมโอ้ อยาก อยากได้รถเข็นแค่
ได้รถเข็นเข็นน้ำมาให้หมา
เข็นน้ำให้หมา อืม ๆ ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอก กับเพื่อนๆให้แต่ว่า
ใครใจบุญ
ห
อืม
หน้านี้ ก็จิไคแน่เนาะ ถ้าหน้าแล้งเนาะ
จ้า
เป็นนาแรง
ถ้าหน้าหนาวนี่ฉันกังวลอย่างคักเลยดิ
อืม นี่ครับคือ ความ ความใจบุญครับ ถึงแม้ว่า ชีวิตเองจิไม่ ไม่ร่ำไม่รวยเองอด ๆ อยาก ๆ แต่เองก็ยังมีการให้เนาะ
จ้า
เองยังมีจักให้นะครับ
จะมีอะไรเขาก็ซื้อกินทีละกิโลสองกิโล
อืม ก็นั่นแหละนี่
ซื้อสองกิโลกินคนดูแลหมา
นี่
ฉัน
คือชีวิตของผู้ให้ครับเพื่อนๆเอ๋ยครับ
ฉันเปลืองช่วง
อืม
ทุกปีน่ะ เดือนหนึ่งฉันลดเขาเป็น โอ้บางทีก็สามถุงปุ๋ยก็มี
อืม
ป้านุ่นด้วย
นี่ครับ โอ้ ชีวิตประเสริฐแท้นะครับ ประเสริฐแท้นะครับ
มันจะหาหมอนทำกระท่อมให้หมานั่นก็รักหมาของข่อยนะครับ <laughs> มาเจอกันคนรักหมา
อืม ประเสริฐ เทิแท้แน่นอนนี่ นะครับนี่เขาเรียกคนจิตใจประเสริฐนะครับ มาเปรียบเทียบกันแล้ว บางคนเขาร่ำเขารวยกันเขาก็มองเห็นหมานี่เป็นสิ่งที่เขารังเกียจเนาะ
บางคนก็ว่าให้ทำไมให้แล้วมันไม่อยู่เอ๊ะเขาทำอย่างนี้
อืม แต่อืมให้ทำไม ให้ ให้อาหารหมาแล้วได้ประโยชน์อะไรบัดนี้ เขาก็เคยถามผมคือกัน อืม ผมก็บอกมันไม่ได้ประโยชน์อะไรดอก แต่ว่าเอ็งเห็นเขาหิว เห็นเขาอยาก เขาก็มีชีวิต
คือคือ
เขาก็มีจิตใจคือเอ็งนี่แหละเนาะ
คือ คือว่าเองทำไปแล้วมันความสุขของเอง
อืม ความสุขเอ็งทำแล้วสบายใจ
แล้วมันผูกพันกับมันน่ะ
ครับ อ๋อ ครับ เอาฝากกับ กับเพื่อนๆที่
เธอจะทำแบบไหนก็ว่ามันยังจะเข้าไปอยู่ให้เธอ
ที่ดูคลิปของผมครับนี่ สถานที่แห่งนี้อยู่บ้าน อยู่บ้านอะไร
พันเจริญ
พันเจริญ
พันเจริญเนาะ
หมู่สิบสอง
นะครับ อืม แกก็ไม่ขออะไร แกขอ
อำเภอชุมพวง
ขอรถ รถสายน้ำ
อำเภอชุมพวง
ขอรถสายน้ำอำเภอชุมพวงนี่
ขับซาเล้งได้ไหม
ขอรถสายน้ำเพื่อที่สายน้ำมา
ขับได้
ซาเล้งบ่ไกล
ให้หมาว่างั้น มาให้น้องๆสุนัขหน้าแล้งครับนี่ เอาๆ นะครับเพื่อนๆก็ช่วยๆกันดูแลครับคนละนั่นก็ได้ เดี๋ยวผมก็จิ
อู้ยถ้าได้ก็จะขอบพระคุณเลยแหละ
อืม เดี๋ยวผมก็จะพยายามคือกันบางที จิถึงหน้าแล้งผมจะหารถเข็นมาให้ ให้แกใส่น้ำครับ ดูสงสารชีวิตตัวนี้หน่อยขาดความอบอุ่น ลาเอ้ย ดูเล่น เดี๋ยวแป้ง เอา เอาแป้ง เอาแป้ง โอ
มีอีกหลายตัวนี่มันอยู่ตรงนี้ตัวเดียวเฉยๆ
้ยนะครับเพื่อนๆเอ้ยน่าสงสาร ครับ
มีที่อื่น
เอาคลิปนี้ผมจบไปแค่นี้ก่อนเพื่อนๆ
ฉันทำทุกบน ผาดางใหญ่ๆเขา